สวัสดีครับผมกราบสวัสดีคนดูทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิม Nexus นะครับเดี๋ยวใน part นี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับผมการตั้งไอซ์วอแบบ White FF นะครับหรือว่าต่างชาติคนอื่นๆนะครับเรียกว่าการแนะนำดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าจะให้ผมสอนเนี่ยความเร็วในการตั้งเนี่ยอาจจะไม่เหมือน 100% นะครับเรียกว่าการแนะนำดีกว่านะครับโดยในวันนี้นะครับผมจะมา วิเคราะห์นะครับผมการตั้งของคุณ White FF แล้วกันนะครับว่าคือเขากดอะไรบ้างแล้วก็เขาตั้งยังไงบ้างนะครับก็มีคอมเมนต์ท่านนึง คอมเมนต์มานะพี่ขอการตั้งค่าแบบ White FF หรือว่าต่างชาติหน่อยนะครับหลายๆคนนะครับก็ คือ White FF เนี่ยผมเคยทำมาแล้วเนาะก็ เป็นการแนะนำพี่แกไปเลยแล้วกันนะครับ ครับ ก็จริงๆเนี่ยการที่จะตั้งไอวอลให้ไวเนี่ยก็คือ การที่จะหันเหมือนการหันนะเราต้องกดอะไรให้ไวนะครับ จะตั้งให้ไวก็ต้องหันให้ไวต้องกดให้ไวด้วยนะครับก็โอเคเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูคลิปที่ White FF ตั้งไอวอลนะครับเป็นตัวอย่างก็คือฝากคุณผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะไม่ต้องกดแชร์ก็ได้กดไลค์ก็พอนะครับก็กดติดตามด้วยก็ดีนะครับเพราะว่าคนดูล่าสุดนี่จะมีแต่คนติดตามมั้งน่าจะไม่มีคนใหม่เลยมั้งเนี่ยรู้สึกน้อยใจนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะครับผมนี่ก็จะเป็นคลิปของ White FF นะครับผมที่ผมจะตัดมาให้ดูนะครับก็เป็นมือของเขาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม นี่นะครับยิงธรรมดานะ อันนี้เป็นการสโลว์นะครับเนี่ยดูนิ้วก่อนนะครับจังหวะ ผมจะให้ดูแบบธรรมดาก่อนจำความรู้สึกตอนกดนะครับผม แล้วก็ให้ดูนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ผมสโลว์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเขาใช้อะไรกดบ้างนะครับยิงปุ๊บ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็เขาก็ตั้งเล่นอีกนะครับ ตั้งยิงลมอะไรอย่างนี้นะครับก็ให้ดูไว้เลยนะครับ เนี่ย จำความรู้สึกตอนเขาตั้งไว้เลยนะครับ อันนี้ผมก็สโลว์ให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการตั้งแบบ White FF นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ การทำหน้าที่ในแต่ละมือของเขากันเลยแล้วกันนะครับในการกดตั้งไอวอลนะก็ การที่จะยิงตั้งไอวอลก็ต้องยิงก่อนใช่ไหมโอเค เดี๋ยวไปดูอันที่ผมสโลว์ไว้ดีกว่า นะครับผม นี่จะสังเกตว่า เนี่ยมือเขาเนี่ยนิ้ว เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูไปที่นิ้วชี้ฝั่งซ้ายก่อนนะครับนิ้วชี้เนี่ยเขาจะ standby กดไอวอลไว้เลยนะครับนี่เห็นไหมแล้วก็นิ้วชี้เนี่ยเขาจะใช้กดปุ่มไอวอลปุ่มยิงซ้ายแล้วก็ปุ่มนั่งนะครับแล้วก็จะมีเปลี่ยนอาวุธด่วนนะครับส่วนนิ้วโป้งเนี่ยเขาจะใช้กดปุ่มวิ่งนะครับผมวิ่งกระโดดแล้วก็จะมีแบบ เดินด้วยนะครับส่วนฝั่งขวามือเนี่ยเขาจะยิงนะครับผมมีใช้นิ้วเดียวเลยนะครับก็คือนิ้วโป้งนั่นเองนะครับเอาไว้ยิงแล้วก็เปลี่ยนอาวุธแล้วกดโคโน่อะไรอย่างงี้นะครับมีตัวนอนด้วยนะครับ เปิดปุ่มเนี่ยผมเคยทำแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับดูลำดับการกดของเขาเลยนะครับ จะสังเกตว่านะครับผมลำดับการกดก็คือเขานะครับผมกดปุ่มยิงก่อนนะครับ ยิงก่อนใช่ไหม นี่เห็นไหมนิ้วโป้งเนี่ยนิ้วโป้งของซ้ายเนี่ยเขาจะยิงปุ๊บ พอยิงเสร็จนะครับดูครับนี่เห็นไหม ยิงปุ๊บ เขากดไอวอลเลยนะครับ แบบ กดแบบแทบจะทันทีที่ลูกกระสุนออกไปเลยนะครับหรือยังไม่ออกไปด้วยซ้ำนะครับแล้วก็นิ้วโป้งก็กดโดนไปด้วยนะ ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ลากยิงปุ๊บ ไหนเห็นไหม คือแบบ ยังไม่ออกเลยอ่ะแบบกดลากปุ๊บกดไอวอลลงมาเลยอะไรอย่างนี้นะครับคือแบบมันไวมากนะครับ แล้วก็ตั้งไวด้วยนะครับตั้งอย่าลืมนะครับผมแบบเขาคือเขาจะกดเดินไปด้วยนะครับเดินก่อนกดไอวอลเสมอนะก็คือกดเดินก่อนนะเดินตลอดนะครับก่อนกดไอวอลนะครับ จังหวะการยิงก็คือพอลากปุ๊บเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมพอเขาลากเสร็จเขากดไอวอลเลยนะครับไอวอลนั่งเลยนะครับนี่เห็นไหมดูตำแหน่งนิ้วให้ดีนะครับ เห็นไหม ไวมากนะครับ ลากปุ๊บนั่งไอวอลแล้วก็ไปเลยนะครับค่อนข้างที่จะไวนะครับเดี๋ยวไปดูแบบที่ยังไม่ slow ดีกว่า เนี่ยเห็นไหม ยิงไอวอลนั่งแล้วก็ไปเลยนะครับ ก็คือแบบทั่วไปเลยนะครับแต่ว่าเขาค่อนข้างที่กดไอวอลเร็วพอสมควรอ่ะเห็นไหม เนี่ยพอโดนหัวปุ๊บเขารีบกดไอวอลเลยก็คือ ง่ายๆก็คือกดให้เร็ว
นะครับผมเรามาอยู่กันในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำลำดับการกดกันก่อนแล้วกันนะครับว่าเขากดปุ่มไหนอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็จะไปบอกนะครับว่าทำไมเขากดเร็วจังนะครับ โอเคนะ โอเคนะสำหรับลำดับการกดนะครับผมเขากดอะไรบ้างนะครับก็คือนะครับ ปุ่มเนี่ยผมไม่ได้เหมือนเขานะแต่ว่าสามารถกดตามได้นะครับ โอเคนะครับเขาจะกดยิงก่อนนะครับก็คือใช้ปุ่มยิงขวานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขอยกตัวอย่างเป็นปืน M500 แล้วกันนะครับมันจะได้ไม่ค้างนะ โอเคนะครับเขากด ยิงก่อนแบบนี้นะครับจากนั้นเนี่ยพอแบบ ลูกกระสุนมันออกปุ๊บเขากด ไอวอลนะครับผมแล้วก็กด นั่งนะครับพร้อมกับที่ลากลงมานะครับผมไปทางไหนก็แล้วแต่ที่เขาจะตั้งเลยนะครับ สรุปสั้นๆก็คือเขาลากลงมาปุ๊บ พอเขาลากลงมาเสร็จเขากด ปุ่มยิงซ้ายนะแล้วกดหันแล้วก็วิ่งนะครับประมาณนี้สำหรับการตั้งของเขานะครับประมาณนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างแรกนะครับเขาใช้นิ้วโป้งนะครับฝั่งขวามือลากนะครับผมพอลูกกระสุนออกปุ๊บ ใช้นิ้วชี้นะครับนิ้วชี้ซ้ายกด ไอวอลนะครับผมพร้อมกับที่นิ้วชี้กดนั่งนะครับระหว่างที่นิ้วชี้กดนั่งมือขวาเนี่ยก็ให้ลากลงมานะครับลากลงมาในตำแหน่งที่เราคิดว่า จะตั้งนะครับจากนั้นเนี่ยใช้นิ้วชี้กด ปุ่มยิงซ้ายนะครับจากนั้นเนี่ยใช้มือขวาหันไปทิศทางที่เราต้องการไปนะครับแล้วก็ ใช้นิ้ว โป้งซ้ายนะครับในการกดวิ่งนะครับประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนทำไมเขากดเร็วจังนะครับก็คือเนี่ยตั้งได้ไวนะครับก็คือ อย่างแรกคือเขากดเร็วนะครับเขากดปุ่มไอวอลปุ่มนั่งเร็วนะครับ แล้วก็กดปุ่มยิงซ้ายเร็วนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาหันลงมาเร็วมากนะครับเนี่ยหันลงมาเร็วนะครับ ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ ก็คือตอนลากเราลาก smooth นะพอเราจะลากลงมาเราก็สะบัดลงมาเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ระหว่างที่เรากดปุ่มยิงไปเนี่ย ก็คือทั่วไปเนี่ยคนทั่วไปพอจะยิงใช่ไหมยิงตั้งก็คือปุ๊บ รอให้กระสุนออกปุ๊บค่อยกดแบบนี้เลยนะครับ ส่วนของคุณไว้เนี่ยเขาคือ เนี่ยกดแบบ พอกระสุนออกเสี้ยววิเขากดไอวอลตั้งเลยนะครับ แบบเสี้ยววิจริงๆนะก็คือเขาแบบ กะจังหวะที่แบบกระสุนออกจากกลางปืนอ่ะแล้วกดไอวอลเลยนะครับ อันนี้ผมยังกดช้าอยู่นะ เดี๋ยวลองดิ เนี่ย ยังช้าอยู่นะครับ กระสุนยังไม่ออกเลยซ้ำเนี่ยผมกดเร็วเกินไปเนี่ย อันนี้ออกแล้วเนี่ยเห็นไหม อันนี้แบบยังไม่เร็วเท่าเขานะครับ คือจะเร็วเท่าเขาเนี่ยก็คือต้องมีความเร็วเท่าเขาด้วยนะครับหลังจากที่เห็นคลิปไปก็คือ พอเขากดลากปุ๊บเขากดไอวอลเลยนะที่เห็นในคลิปอ่ะ อันนี้ผมยังไม่เร็วเท่าเขาเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้นะสำหรับการตั้งแบบ White FF นะครับ สรุปง่ายๆก็คือกด ไอวอลให้เร็วนะครับ พอเรากดลากปุ๊บให้เรารีบกดไอวอลเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม อันนี้ผมยังช้าอยู่นะก็คือแบบผมเนี่ยแล้วผมก็ยังปุ่มด้วย <laughs> กดไอวอลยังไม่ติดเลยเนี่ย ประมาณนี้สำหรับการตั้งแบบ White FF นะครับผมหวังว่าหลายคนจะเข้าใจนะครับ ก็คือมันแบบ ยากนิดนึงนะครับ ต้องมีความชำนาญในปุ่มนะครับ แล้วก็ต้องกดให้เร็วด้วยนะครับ ผมยังช้าอยู่นะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการตั้ง iWall แบบ YFF นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ ขอขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะครับผม ใครชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับ แล้วคลิปหน้าจะมีอะไรที่ผมจะสอนอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ขอได้นะครับ หรือว่าจะ ติดตามไว้นะครับ โอเค วันนี้ผมเน็กซัสขอกราบสวัสดี แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ วันนี้ผมเน็กซัสขอกราบสวัสดีแล้วบ๊ายบายครับผม ขอทุกท่านโชคดีมีชัยกันทุกคนนะครับ โอเค บ๊ายบาย ครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับบ๊ายบายครับผม